28 กรกฎาคม อุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกก้องฟ้ามหาสมัย สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังพรั่งพร้อมใจ ทูลเทิดไท้ด้วยจงรักและภักดี อัญเชิญพระไตรรัตน์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาประสิทธิ์ประสาทพรบวรศรี ถวายพระพรแด่เอกองค์วงจักรี พระภูมิขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวรวิทย์ทองไทยนันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรัง